สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับผม มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวแม็กพากินพี่น้อง มื้อนี้บ่าวแม็กได้ก้อยขม หรือว่าลาบ หรือว่าก้อยอีหยังก็แล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย คักๆเลยพี่น้อง ผักนางหญ้าจะน่าจะเต็มคือเก่ามาเป็นสวนครับผม สวนแท้ๆล่ะพี่น้อง บักพริก สะระแหน่ ต้นฮงต้นหอม กวางตุ้งกวางตุ้ง ผักชีก็มี กระเทียมก็มี หอมหัวแดงก็มี โอ้ หลากหลายพี่น้องพุ้นนะ มาให้แซงกันครับ ก่อนอื่นก็ขออนุญาตโบกซาวจักบาดก่อนพี่น้อง แก้คาวเนาะครับผม โอ้ย ของมันคู่กันครับ มา มา จวดนำกันครับ บ้าคักพี่น้องเอ้ย อืม โอ้ย ของคัก ของมัก ของแซ่บพี่น้องเอ้ยนี่ ของแซ่บมาอีกแล้วครับผมนี่ นี่นี่นี่พี่น้อง บ่าวแม็กบ่ได้ใส่สีแดงเด้อพี่น้องเด้อ เอาแบบจั่งซี้โลด อื้อหือ มา ขมอำลำครับ ขมอำลำเลยเพิ่นว่า มื้อนี้บ่ได้ฟักพี่น้อง เอาแบบซอยถี่ครับผม ซอยเอา นี่พี่น้อง อืม จั่งซี้โลดพี่น้อง โอ้ มาเด้อครับ มาเด้อ ผักกาดหินเกาหลีพี่น้อง <coughs> โอ้ นี่ จั่งซี้เลยครับผม คักๆเลยพี่น้องเอ้ยครับ ใส่ลูกโดดลงไปพร้อมนี่ มาครับ มาครับ แซงกันพี่น้อง โอ้ มาคักเลย <coughs> เอาแบบจุมาฝากพี่น้องพร้อมเลย จุครับผม ทั้งสี่เลย ผมอยากหาเนื้อพันก่อนครับ พันผักนี่ก็ได้ นี่ คักๆเลยนะพี่น้อง นี่ครับนี่ครับ นี่ คักๆนำกันโลดเนี่ย สามมันเลย นี่พี่น้อง เสียงเขาอยู่พี่ นี่ครับนี่ครับ มาแข่งกันพี่น้อง ทั้งไกลทั้งไกลครับผม ใส่กระพักนี่แหละพ่อม โอ้ย มาแล้วครับมาเด้อ แข่งกัน นี่พี่น้อง อืม อืม มา คักไอ้พี่น้องเลย นี่ครับ นี่จังสีรส คุยบ่ได้พี่น้อง อืม เบิ่งก่อนนะ ต้องคำเขาไปแปลพี่น้องยังคุยได้ครับ เป็นยังไงเนี่ย กับบ่าวแม็กนี่ นี่พี่น้องเอ้ย มาครับมาครับ โบกซ้าวกันพี่น้อง คักแล้วครับ นี่ โอ้ยคุยเอาคุยเอารถนี่ นี่ครับ เห็นบ่พี่น้อง อืม ผักปลอดสารพิษพี่น้อง <coughs> โอ้ ได้การครับได้การ อืม